แต่เดี๋ยวก็จะลาออก ถามการเมือง ไม่เล่นการเมืองนะ
ลาลาออกจากสสด้วยไหมคะ
ก็เป็นหัวหน้าพรรคอย่างเดียวไม่ได้เล่นความเรื่องความบริหารแล้วนะ
แต่ยังเป็นสสอยู่
เป็นสสอยู่ แต่เดี๋ยวก็จะลาออก
อ๋อเหรอคะ
อ๋อ ก็ก็
คนอื่นก็ทำ
ก็จะทำทำทำหน้าที่แค่เป็นหัวหน้าพรรคอย่างเดียว
เป็นหัวหน้าพรรคอย่างเดียวอย่างเดียว นะ
ท่านคะท่าน
โอเคแล้วขอขอโชคดีทุกคนนะโชคดีทุกคนทุกคนโชคดีจ้ะ
แล้ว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 
โชคดีทุกคนนะ
การเมืองยังมีพลังไหมคะ
เป็นหน้าที่คนอื่น
โอเค
ทำมาเยอะแล้วนะ
ทำงานให้ประเทศ
ทำมาทำทำมาเยอะแล้วผมทำให้พรรคมั่ง
อืม
นะโอเค
การเมืองยังมีพลังไหม
เป็นหน้าที่คนอื่น
โอเค
ทำมาเยอะแล้ว
อืม
เราเราอยากทำต่อไหมคะหลังหลังทำมาเยอะแล้วเราเราอยากทำต่อไหม
ฮะ
ทำอยู่ทำต่อไหม
ทำอยู่ทำต่อไป
หมายหมายถึงว่าเมื่อกี้ที่ท่านบอกว่าท่านทำงานให้ประเทศ
ทำมาทำทำมาเยอะแล้วผมทำให้พรรคมั่ง
อืม
โอเค ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณพอแล้วพอแล้วพอแล้วนะครับพอแล้ว อะไรเนี่ย
ลุงป้อมคิดถึงพวกหนูด้วยนะคะ
อ่า
ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะเพจ Facebook คมชัดลึก รวมถึงทุกๆแพลตฟอร์มของทางคมชัดลึก ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Twitter และก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะ เป็นกำลังใจกันครับ